ไป
ไปรถ ในถุงนี้เป็นหมักฝรั่งนะครับ พูนหมักฝรั่งอีกฝั่งหนึ่งทางพุ่นไปเลาะเบิ่งดูซุ่มหอไว้
ไปเบิ่ง
เดี๋ยวพอเสียวบักม่วงนี่ มะม่วงมันสารยานะครับเสียวไปขาย เอ้าเฮียเหรอนะ ทั้งลิ้นกีนะครับ ได้ทั้งมะม่วง ฮะ
ลูกที่ดาเนา
เอามันบริหอไหมลูก ฝรั่งซุ่มนั้นบริหอซุ่มพอให้นัด ซุ่มหออยู่ทั้งพูน
มาไปเบิ่งไปเบิ่งดูสิหอยตั้งอยู่มันสิเป็น จังได
ลิ้นจีตัวนี้เดี๋ยวเบิ่งนะครับ
น้องไปออกมา
ลิ้นจีต้นเล็กๆ ลองลองเอาลูกเบิ้งนะครับว่ามันลูกน้อยกับบ่อยาก ว่ามัน อ่าต้นน้อยนะครับกับบ่อยากเอาหมากปานไหนนะครับแต่ว่าทดลองเบิ้ง จง ดอกจงหยังมันไว้มันก็จับหมาก
กินน้ำเย็นบ้างเสียใส่น้ำให้
จังต้นน้อยๆยังสิก็เป็นดอกเบิดนะครับปีที่แล้ว ลิ้นจี ต้นเล็กหลายก็บ่อยากเอาผลมัน เลยลองจงไว้ต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็ลิ้นจีนะครับเด็ดดอกออก
บักสีดากายหัวพ่อหัวดอกบัก
หมักฝรั่งกับกายห่อร้ายนะครับบ่มีเวลามาห่อมันท่วมกับ สงกรานต์พอดีนะครับเหลือเบิ่งบักซีดา ดกน้ำนี่
เดี๋ยวถุงมาสูบแล้วเป็นยังพอ
มา มานี่ มานี่ มา ถึงๆเลยห่อแล้วซุ่มห่อท่านตั้งแต่โดนๆพุ่นก็จัง ค่อยได้กินหมากนะครับนี่จังสีนะครับเอาเอามาแกะสู่เบิ่งด้วยนี่
เหลี่ยมไป
แกะให้นะ เหลี่ยมแล้วเก็บได้พร้อมนะครับ เดี๋ยวไปขายว่างหน้าบ้าน
โอ้
ว่างหน้าบ้านพร้อมกันกับ บักลินจีกับบักมะม่วงมันพอดีนะครับ อู้นเก็บมาเบิดเลยซุ่มใดหอมันได้หมดแล้วมันพ่อหมดแล้ว
ยังถุง นี่ละ แม่จะเอาถุงมัน
อ่ะแกะให้พ่อเบิ่ง นั่น เหลี่ยมหมดแล้วนะครับ ซุ่มใดที่ห่อไว้
เอาถุงนี้ขาด
ตีแต่ว่าบ่มีเวลามาห่อ
ถุงขาด
ห่อปกไว้เลยบ่เป็นหยังนะ มันถุงห่างเนาะเอามาอันห่อก็เลยตอนนั้นห่อฟ้าวๆ เก็บประมาณนี้น้ำเนี่ยนี่เออ
เอาใบมันไปน้ำ
เอาเลย เก็บลิ้นจีแล้วก็มาเก็บฝรั่งต่อนะครับ
ไม่งาม เอาถุงน้ำโลก
ได้หอดบักม่วง
มัน
ได้หอดฝรั่งนะครับ
มันยางมาเดี๋ยวเบิ่งหมก
เก็บไปใส่เข่งนะครับบ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาหลายอย่างนึกว่าหมักฝรั่งบ่สุกนะครับ อู้ลองรอไปเบิ่งทั้งพุ่น หมักฝรั่งกับลูกใหญ่ๆหลายหลายนะครับนี่ สิเลยห่อแล้วแต่ว่าบ่มีเวลามาห่อนะครับ มันโท่มกันกับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ แม่กับลูก อ่าเล่มเก็บที่พ่อห่อนะครับตั้งแต่ก่อนสงกรานต์ตั้งแต่ก่อนเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นนะครับแล้วเบิ่งหมากนี่ไหมว่า สองลูกนี่เป็นตะห่อเป็นตะห่อเสียดาย มื้อนี้ก็ หาเวลามาฟ้าวๆนะครับสิอยู่ได้บ่โดน
แม่เบิ่งนี่บ่มัน จึ๊บ
โอ
เอาถุงมาไปห่อมาพุ่นต้นต้นหนาอ้าว
้ จ้ะ ต้นข้างหน้านี่ยังเยอะหลายเลย นะครับ ลูกเลยห่อแล้วนะครับนี่ใหญ่กว่าลูกกอบไปแล้ว ปกติซ้ำหัวแม่มือนี่นะครับหัวแม่เท่าหัวแม่มือนี่ห่อได้นะครับนี่มันใหญ่กว่าลูกกอบลูกไข่ไปแล้ว เก็บบักซีดาพร้อมนะครับ ซีดาเก็บได้หลายลูกแล้วป้าไปเก็บต้นอื่นอีก ฝรั่ง เก็บต้นพุนจ้ะ อืมเก็บลูกฝรั่งนะครับ ลูกใหญ่โอ้ตัวโตเลย
ว้า วลูก
<laughs> โดนัท เอาไปใส่รถไว้ไหมลูก
เอาอีหลาถุงมาใส่ลูก เอาได้หลายอยู่ได้อล่ะ เอามากก็ได้
พอเบิ้งดอกกระเจียวอยู่นี่ ดอกกระเจียวหลายนะครับ เดี๋ยวเอาเสียมอยู่รถซาเล้งเฮามาก้นเนาเลยนี่ เนี่ยสองดอกหนึ่ง แม่กับลูกเมื่อกี้เก็บหมากฝรั่งอยู่นะครับหมากสีดาอยู่ โอ้ พูนทางพุ่นก็มีนะครับ